สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เป็นวันที่ 17 เนาะค่ะเนาะหลังจากรัฐบาลไทยออกไปแล้ว มาดามจะมาวางแนวทางต่องวดเลยนะคะ เพราะว่าของมาดามเข้าไปเต็มๆ3883 มีไผใดไผตามมาดามบ่เนาะเมื่อวานนี้เนาะของมาดามเข้าไปแล้วเด้อค่ะเด้อมื้อนี้พาหลานสาวกับคุณย่าเพิ่นมากินข้าวนำเนาะค่ะเนาะ มามาพ่อแม่พี่น้องบาดนี้ได้กินแล้วเด้อกินกุ้งกินหอยกินหมึกแล้วค่ะ กินกุ้งกินหมึกกินหอยแล้วมาดามจะกินเผื่อเด้อถ้าผู้ใดยังบ่ทันได้เนาะ แต่ถ้าใครได้ก็ดีใจด้วยนะคะ เพราะว่ารัฐบาลไทยออกไปเมื่อวานเข้าไป 8338 เนาะค่ะ เข้าแต่เน้นตัวเจาะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้วันนี้มาติดตามชมไปพร้อมๆกัน เพื่อจะได้กินกุ้งกินหอยอีกพ่อแม่พี่น้อง ว่ามาดามจะให้ตัวไหนจะเข้าจะปังอีกไหมเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะเด้อไปดูตัวเลขแนวทางกันค่ะ
ท่านี้ก็จะเป็นของมาดามเมื่อวานพ่อแม่พี่น้องมีไผใดไผตามบ่เนาะรัฐบาลไทยเนาะค่ะเนาะ เข้าไปตัวเน้นตัวเจาะนะคะ เข้าไปที่ 3883 เพราะว่าให้ไปกลับ ปังสุดๆพ่อแม่พี่น้อง เข้าตัวเน้นตัวเจาะนะคะ เน้นให้ที่ 3883 เนาะ รัฐบาลไทยออก 221 บน ล่างออก 38 เข้าตัวเน้นตัวเจาะ ของมาดาม มีไผใดไผตามบ่เนาะถ้ามีใครได้ใครตามคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ ผู้ใดได้ผู้ใดปังก็คอมเมนต์มาในเด้อพ่อแม่พี่น้อง คือสิบ่มีผู้ตามดอกว่าของมาดามเนาะ เพราะว่าลาวเพิ่นบ่ใครย่างแล้วหมู่ก็บ่อยากเบิ่งปานใดเนาะ เบิ่งให้แหน่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งให้แหน่เบิ่งให้แหน่มาแล้วมาแล้วเดินแล้วค่ะเดินแล้ว เริ่มขยันแล้วค่ะ ขยันเทิงไปเกี่ยวข้าวขยันเทิงไปสีข้าว แต่ว่าสูตรตัดบ่ผ่านพ่อแม่พี่น้อง สูตรตัดบ่ผ่านเด้อค่ะเด้อ ตัดให้ผิดสูตรพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตัดหามากหาหลาย ตัดหามากหาหลายได้แต่ทุนคืนมาดามก็ได้ ได้แต่ทุนคืน เพราะว่า เอาเน้นสูตรตัดมากกว่า ได้ยินว่า3แล้วว่ามันสิ3 4พ่อแม่พี่น้องเอ้ย3 5ก็ได้3 4ก็ดี3 8พะนะโอ้ย เสียงอ้อยก็มาก่อนแหละพ่อแม่พี่น้อง คัน3 4ว่าซั่นก็สิมีแฮงยาวอยู่เนาะ เอาเฮ็ดจั่งใดได้เพิ่นบ่มาแบบนั้นเนาะแต่ก็ถือว่าดี ถือว่าดีนะคะยังเข้าไปอยู่เนาะ นี่จะเป็นสถิติเนาะพ่อแม่พี่น้อง ประวัติค่ะประวัติก็ถือว่าใช้ได้อยู่เด้พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่เนาะตัวน้อยอยู่เด้เนาะ เห็นบ่พ่อแม่พี่น้องจับคู่ถือว่าไข่แน่อยู่เด้พ่อแม่พี่น้องไข่แน่อยู่รอดตายไปหลายงวดอยู่นี่ แต่สังเกตตัววิ่งตัวรูดนะ ปีนี้ทั้งปีเพิ่งจะหลุดไปแค่4งวดนะคะ ตัวรูดนะ ตัววิ่งนะพ่อแม่พี่น้องถ้าผู้ใดสายวิ่งเนาะ แต่ว่ามาดามกับเป็นหยังคือลืมแต่ตัววิ่งล่ะเหรอ คันเล่นแต่วิ่งก็สิ เข้าท่าอยู่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ได้เลือดจอดอยู่ได้เข้าท่าอยู่ได้คันวิ่งเนาะ เอา สายวิ่งสายรูดอย่าพลาดเด้อพ่อแม่พี่น้องของมาดามปีทั้งปีหลุดไปแค่4งวด3ตัวแตกตรงๆมาแล้วค่ะ504งวดนั้นนะคะ เข้าตรงๆมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เข้าทั้งบนทั้งล่างพอโอ้เข้าบนนำเด้อ2ตัวบนก็มาแต่บ่ได้เขียนเนาะ บ่ได้เขียนไว้ให้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเข้าเต็มๆตัวเน้นตัวจ่อด้วยแตก3ตัวตรงๆแล้วก็2ตัวบน แล้วก็มาเข้า เว้นอยู่3งวด ก็มาเข้าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องอ้าวถ้าผู้ใดสิติดตามของมาดามรอ มาเบิ่งไปนำกันแคปหน้าจอเอาไว้พิจารณาเพื่อจะเข้าจะปังชอบก็จัดขัดก็ผ่านเพราะเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุดเนาะ แคปหน้าจอแล้วขยายไว้พ่อแม่พี่น้อง เอ้าเพิ่นก็เปิดเครื่องซะละบาดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่แล้วดอกข่อย ถ้าทีนี้เรามาดูว่าของมาดามจะให้ตัวไหน จะเข้าจะปังต่องวดไหมเนาะค่ะมื้อนี้แยกให้บนล่างอย่างดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ วันนี้งวดนี้แยกให้บนล่างเป็นอย่างดีอ่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเพราะเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะ เลขมีเข้ามีหลุดงวดนี้แยกให้แล้วค่ะวิ่งบน1กับ0 2ตัวแค่4หางค่ะ2ตัว4หาง แล้วก็เน้นให้แค่2หางเด้อค่ะเด้อเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของมาดามเนาะค่ะเนาะเอาไปไว้ถ้าฝันก่อนพ่อแม่พี่น้องเอาไปไว้ เปรียบเทียบกับของเลขตัวเองเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามาดามรู้อยู่แล้วว่าทุกคนมีเลขในใจอยู่แล้วเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นเลขฝันเลขได้มาจากมองนั้นมองนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอาไปเปรียบเทียบกันเด้อค่ะเด้อว่าสูตรคำนวณของมาดามจะเข้าจะปังอีกไหมเนาะค่ะเนาะ วิ่งบนล่าง1กับ0 2ตัวบน4หาง18 16 08 06นะคะ แล้วก็3ตัว4หาง3ตัว4หางก็จะมี518 516 960 980เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของมาดามเนาะบนนะคะบนคือบน2ตัวล่างค่ะ2ตัวล่าง ล่าง วิ่ง0กับ2 2ตัว4หาง ก็จะมี09 05 25 29เด้อค่ะมีผู้มักนำบ่พ่อแม่พี่น้อง มีใครชอบไหม มีผู้ใดชอบกับมาดามบ่คันชอบก็จัดพ่อแม่พี่น้องชอบตัวใดคอมเมนต์มาในเด้อค่ะเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมแล้วก็คอมเมนต์ให้ดีๆเนาะค่ะเนาะแล้วก็ดูคลิปของมาดามจนจบคลิปขอกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ดีใจกับคนที่ได้เนาะค่ะเนาะแต่ถ้าใครยังไม่ได้ไม่เป็นไรเอาใหม่เนาะค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้ไม่เป็นไรเอาใหม่มาเบิ่งว่ามีของเพื่อนๆคนใดเขาแน่เนาะค่ะเนาะ ของเลขล็อกจิก ล่างคือล่างค่ะ แยกให้แล้วเป็นอย่างดีคือกันเนาะค่ะเข้าไปเต็มๆพ่อแม่พี่น้อง เข้าไปเต็มๆของเลขล็อกจิก3883แต่ไม่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะ แต่ก็ถือว่าเข้าว่าผ่านเนาะดีใจกับคนที่ได้พ่อแม่พี่น้อง คนที่ยังไม่ได้เล่ามาตามต่อใหม่เนาะค่ะ แล้วเราก็มาดูของเซียนๆว่าของใครเข้ามั่งเนาะ ของเลขล็อกจิกเข้าไปเต็มๆล่างคือล่างเนาะค่ะเนาะ ของเขา2งวดติดแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง2งวดติดๆแล้วนะคะของเลขล็อกจิกรอติดตามชมนะเดี๋ยวจะรีบตามให้เนาะค่ะเนาะ ของเซียนหนุ่มเข้าไปแต่ตัวรูดหนึ่งนะคะ เข้าไปแต่ตัวรูดหนึ่ง จับคู่ให้ไม่ถึง ให้10เนาะ ออก1221เนาะพ่อแม่พี่น้องของเพิ่นก็ถือว่าแม่นอยู่เนาะก็ถือว่าใช้ได้เนาะตัววิ่งเนาะตัววิ่งตัวรูดยังมาอยู่เนาะ แล้วก็ของตาพงใจดีเข้าไปที่8ให้82ออก83พ่อแม่พี่น้อง ให้82ออก83ของตาพงใจดีแล้วก็ ของชอเชษชัย ให้101415เนาะออก1221เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าไปแต่ตัวรูดค่ะเข้าไปแต่ตัววิ่งแล้วก็เลขมีที่มา ที่แฟนคลับรอคอยบ่ตามเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่างวดก่อนของเลขมีที่มาเข้าชอเชษชัยเข้าเนาะ เนี่ยของงวดก่อนนะคะ แล้วก็ชอเชษชัยก็เข้าซองสุวรรณก็ผ่านเนาะ แต่งวดนี้เข้าไปแต่ตัวรูดกันทั้งนั้นเลย ช่องสุวรรณบ่มาถึงตัวรูดเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ของช่องสุวรรณเนาะ ของช่องสุวรรณไม่ผ่าน ให้เบิ่งหมดแล้วพ่อแม่พี่น้องผ่านบ่ผ่านเฮาสิได้รู้กันเนาะ เพราะว่าของเพิ่นเข้าไปเต็มๆเนาะ ตัวเน้นตัวเจาะงวดก่อนเนาะ งวดนี้ไม่ผ่าน อ่ะ ชอบก็อย่าลืมถ้าติดตามชอบของไผก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สูตรตัดค่ะ สูตรตัด สูตรตัดเข้าไปแต่อันของล็อกจิกเนาะค่ะเนาะ สูตรตัดเข้านะคะ ตัวรูดเข้าทั้งบนและล่างเนาะ จับคู่ให้ไม่ถูก ให้ 81 ออก 83 เนาะ ของเลขล็อกจิก ถือว่าแม่นค่ะ ถือว่าแม่น ถือว่าแม่นค่ะ แล้วก็เลขมีที่มาเข้าไปแต่ 1 เนาะ สูตรตัดนะคะ จับคู่ให้ไม่ถูกเนาะ จะเอาบ่พ่อแม่พี่น้องสูตรตัดนี่ แต่ว่าเข้าหลายคนอยู่เด้อค่ะ สูตรตัดของเซียนหนุ่มก็รูด 1 เม็ดเดียวก็เข้าไปที่ 1 เนาะ ก็ถือว่าผ่านนะคะ สูตรตัดของมาดามบ่ผ่านพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ของตาพงใจดี ของตาพงใจดีบ่แม่นตาพงใจเย็นเด้อค่ะเด้อ คนละคนเด้อค่ะเด้อ ตาพงใจดีนี่อยู่ด้วยกันมานานแล้วเนาะค่ะเนาะ อ่ะ นี่ของตาพงใจดีก็เข้าไปแต่ตัวรูดเนาะค่ะ เอา เราดู 7 เซียนดังไปแล้ว เรามาดู 8 เซียนดังที่ว่ามีของใครเข้ามั่งเนาะค่ะ รัฐบาลไทย ของ อ.ยอดบุรีรัมย์พ่อแม่พี่น้อง อยู่ใน 8 เซียนดังเข้าไป 8338 ตัวเน้นตัวเจาะ รอติดตามชมเด้อค่ะเด้อ มีไผโชคไผหมานนำเพิ่นบ่ รัฐบาลไทยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ของปู่ 07 พ่อแม่พี่น้อง อยู่ใน 8 เซียนดัง ของปู่ 07 เข้าไปที่ 3883 เข้าตัวเน้นตัวเจาะ แจ๋วมากๆ ของปู่เดินดีมากเนาะค่ะ บ่แม่นสองงวดแล้วบ่ของปู่ แล้วก็ของ อ.สุพรรณ ของ อ.สุพรรณเข้าไปแต่ 3 เนาะค่ะเนาะ จับคู่ให้ไม่ถึงเนาะค่ะ มันมีอยู่สองสูตรบ่ โค้งสุดท้ายเนาะ ค่ะ แต่ไม่ผ่านเนาะ ให้ 13 โอล่างค่ะ บน 120 เนาะ ไม่ผ่านเนาะค่ะเนาะ แต่ตัวรูดผ่านค่ะ ตัวรูดผ่าน ของปู่บุญมีให้ 37 ออก 38 เด้อค่ะเด้อ ของปู่บุญมีให้ 37 ออก 38 ตัวรูดเข้าไปที่ 8 กับ 1 เนาะ 1 ของปู่กับมาอยู่ตัวนี้ เข้าไปที่ 8 กับ 1 นะคะ ตัววิ่งตัวรูดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ของลุงส่งค่ะ ของลุงส่ง เข้าไปที่2ค่ะ จับคู่ให้ไม่ถูกเนาะ ให้24ออก21เนาะค่ะเนาะ อ้าว ชอบของใครรอติดตามชมพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวตามให้เนาะค่ะเนาะ เอามาแคปหน้าจอของมาดามอีกครั้งพ่อแม่พี่น้อง มาแคปหน้าจอของมาดามอีกครั้งหนึ่งว่า ถ้าใครชอบก็จัดค่ะ ขัดก็ผ่านเนาะ เพราะเลขทุกตัวให้มาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยค่ะที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่า ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข และโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ